เมนูปูไข่ดองค่ะทุกคนค่ะมาด้วยจ้า ห่างหายไปหลายวันไม่ฉันซอด <laughs> ก็เลยได้สั่งมาจากบริษัท 2-3 มื้อพุ่นนะเขาจังมาส่ง มาเด้อมาเด้อ วันนี้กินปูไข่ดอง ลืมเอาซอนมาสดไป คือแซ่บแท้ นะ
แซ่บ
ปูไข่ฉ่ำๆ ไม่คาว คาวเดียวเบิด แซ่บคิดฮอดคิดถึง สุบูทุกคนเด้อค่ะ ไม่ได้เฮ็ดคลิปหลายมือกันนอน <laughs> นอนจนบวม ปกติก็บวมอยู่แล้ว รู้สึกแบบปูมา โดนๆกินไข่อยู่เด้ กินดูกับเลี่ยน ปูไข่ดอง เจ้าขึ้นชื่อว่าอาหารทะเลมากินเบิด มึงล่ะ ไข่ ขนมจีนอยู่ด้านล่างเธอ แบบ ใหญ่ใจจะควางอะ มะระหวาน หวานหวาน หวานจ่วย บ่เสียลองไปกินมั้งเด้อ ไข่เยิ้มๆ จุกๆ กาญจนบุรี ฝนตกซุมื้อซุมื้อ
ถึงเวลามันตกละ 5-6 โมง
มีช่วงหนึ่งตก3มื้อติด ไปใส่กับบ่ได้นอนดีดี <laughs> ได้โอกาสพักผ่อน ขออนุญาตแทะเด้อปูกระได เสียดายซื้อมาแพง 1,000 กว่าบาทไปเนี่ย สายบัว กรอบดีดิ ขนมจีน แบบ ง่ายว่ะ น้ำปลาร้ากันนัวๆดีๆเนาะ
แซ่บ
เปรี้ยวๆหวานๆ ไอ้มากินรสเนี่ย เหรอ กล้าม บ่ได้ทุบมาก มะระคือหวานแท้ กัดเข้าบะไดกะหวานจ้วย มักแลดีกะสด งอม ล่ะ ใส่มือเลยล่ะ เอามาละนี่คุยเอาเลย แบบเวอร์ ปลาคือสวงคือซืนดีแท้ ใส่บักพริกหลายเติบ พอดีกินเนาะ สามตัว พอดีกินพอดีอิ่ม ยังติดใจอันกระดองปูอยู่ จึง ปูไข่ดองเจ้าหนึ่งแซ่บๆ บ่คาวบ่เค็มบ่เลี่ยน
มันบ่เลี่ยน
มันดีๆกล้ามเอาไว้แทะๆที่หลัง หวานจ่วย กินได้เบิดได้น้ำขาน้ำแข็งน่ะ ข้าวเดียวเบิดละ <laughs> เป็นการเล่มแบบนี้ ขนมเส้น ว้าย เส้นอวยรวยดีดิ หลายๆคนถามมาใส่น้ำปลาร้าของเอียง อุ้ยลืมกินแคบหมู แคบหมูหมูไอเห็ด ครับ เขาเลยแบ่งมาให้กิน เขาเจียวเอาน้ำมันไหม กับข้าวน้ำเส้นนี่เข้ากัน อันนี้มันกินบ่ได้นะมันบ่มีซ้อน
แห้งเล่ม
ลืมออกมา คันลุกไปหยิบ นัวดี กรอบดี เคี้ยวแบบบ้านๆ บ่ได้เฮ็ดขายดอก เฮ็ดเอาน้ำมัน ไปเห็นพอดีเลยขอเขาเจ้า ขอซื้อนำหมู่ล่ะ เบิดแองแสง อีกคำเดียว อิ่มพอดี ไปแล้วเด้อ เบิดแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ ไอซ์ซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย